สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จริงๆแล้วผมจะมาทำคอนเทนต์ สี่ประสานบาซ่าเป็นแบบ iconic นะครับผมซึ่งก็จะค่าพลังหนึ่งร้อยทุกตัวเลยนะครับผมสำหรับสี่ประสานบาซ่านะฮะแต่ว่า ด้วยวันนี้นะครับผมก็ได้กดไปสองเกมนะเกมแรกก็ชนะอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นครับก็เลย เล่นต่ออีกเกมนึงเพื่อจะหาคลิปแบบ ที่มันแบบเออมันๆสนุกสนุกหน่อยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้เจอกับน่าจะเป็นอ่ะผมขออนุญาตเรียกน่าจะเป็นแฟนคลับผมนะครับผมก็ได้โพสต์รูปภาพในกลุ่มและหลายๆคนก็อาจจะเห็นเลยนะครับว่าผมโดนไปค่อนข้างหนักเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวมาดูในเกมนะว่าผมโดนไปเท่าไหร่นะครับก็คือแบบว่า นะ ก็ยับเป็นนะครับผมผมก็ยับเป็น <laughs> ก็โดนไปค่อนข้างเยอะเลยโอเคผมสำหรับวันนี้ผมก็มาแผนกับยานเน่นะครับ ยานเน่อันเดอร์สันนะครับผมแผนนี้นะครับเป็น เอ เอ็ม เอฟ สองตัวสไตล์ Counter Attack เล่นบอลสั้นนะครับผมผมผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมก็ ไปหาดูกันได้นะครับก็จริงๆผมกะจะแบบจัด full team icon อย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมแต่ก็ เจอแมตช์นี้นะครับโดนตบยับยับก็เอามาฝากคนดูดูกันบ้างแล้วกันนะครับว่า ผมก็แพ้เป็นนะไม่ใช่ผมจะลงแต่คลิปชนะอย่างเดียวนะครับและยังไงผมก็รู้อยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ถ้าผมลงคลิปผมแพ้ไปนะครับคนที่ดูผมคนที่ไม่ชอบผมก็คงจะมาคอมเมนต์ว่ากากอย่างงู้นอย่างนี้จะเอามาลงทำไมนะครับผมบอกเลย ผมแพ้ชนะเอาลงหมดครับผมไม่ได้ชนะอย่างเดียวนะครับผมก็ จะได้เป็นเพื่อเป็นการแบบว่ามึงเอาแต่คลิปชนะลงชนะลงพอผมเอาคลิปแพ้ลงมันก็ว่าผมกากนะครับคนพวกนี้ก็ปล่อยเขาไปนะผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับเขาไม่ได้ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นโอเค ก็เดี๋ยวไปจับคู่ ranking กันเลยแล้วกันนะครับผมว่าวันนี้ เจอเขานะครับไปในคลิปที่เจอเขาเลยแล้วกันนะครับผมจับคู่ ranking อะไรนะครับเพราะว่าเราก็จับวิดีโอมาแล้วนะครับผมโอเคครับผมไปไปหน้าจับคู่กันเลย let's go ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่หน้าจับคู่ ranking นะครับผมซึ่งเป็นคลิปที่ผมอัดไว้นะผมเอามาพากย์ทีหลังนะครับผม ranking หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้านะจริงๆผมจะขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย หลายรอบแล้วนะครับแต่ขึ้นไม่ได้นะครับ พอเวลาจะขึ้นมันมันก็เสมอมันชอบเสมอแล้วลดแต้มเยอะนะพอลดแต้มเยอะปุ๊บทีนี้เสียศูนย์ครับแพ้แพ้บ้างชนะบ้างนะครับจับคู่เจอเลยครับผมเจอคุณอาชูรานะครับผมโอ้โหชื่อเขาแบบก็น่ากลัวอยู่แล้วนะครับผมมาในสี่ประสานของบาร์เซโลนานะครับผมก็ทีมก็ประมาณนี้นะครับคามาวิงก้าไม่ค่อยฟิตนะครับผมคามาวิงก้าก็ เป็นตัวที่ผมพยายามเล่นอยู่นะครับก็เล่นดีนะผมเอามาเล่นกลางรับก็ค่อนข้างดีเลยนะครับเอามาเล่นตรง กลางแต่ว่าเป็นกลางต่ำหน่อยนะครับช่วยเกมรับดีนะครับเกมรุกก็ทำได้ดีนะขึ้นไปจ่ายบอลค่อนข้างแม่นนะครับเป็นคนที่จ่ายบอลดีนะครับผมแต่ว่าเรื่องยิง ผมมองว่าไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะ คามาวิงก้านี่เป็นตัวที่ยิงไม่ค่อย work นะครับผมยิงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับผมเลยนะครับผมแบบไม่ค่อยตอบโจทย์ <laughs> โอเควิธีน่า เริ่มเกมนะครับผมมาเข้ามาในชุดทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับของผมมาในทีมบาร์เซโลนานะครับผม ผมจะไปเริ่มเคลียร์ก่อนนะครับจากซ้ายไปขวานะครับโยนครับครับจ่ายให้กับวีล่าครับ เนม่า เนม่าขึ้นหน้ามา โยนคลาฟแล้วเลียวเนเมสซี่หลุดมาครับจังหวะนี้ผมมีโอกาสบุกแล้วยิงครับโอ้โหติดเซฟปีเตอร์เช็คครับโอ้โหลูกแรกครับ มีโอกาสบุกเขาก่อนครับยิงเขาก่อนเลยนะครับผมทักทายไปแต่ว่าตรงกรอบตรงมือเลยนะครับผมยิงแบบ ไม่มีมุมไม่มีเหลี่ยมเลยนะครับผมหลุดมาครับจังหวะนี้โรนัลดินโญ่ครับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วจังหวะนี้โอ้โหโดนโรนัลโดหลุดแล้วเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกเลยครับว่าผมบังคับหลังไม่ทันจริงๆครับ การบังคับนะครับคือแบบพอบอลหลุดไปปุ๊บโรนัลโดพลิกไปแล้วหายเลยครับ แล้วแผนนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นด้วยนะครับก็ นักเตะค่อนข้างดันสูงนะครับเพราะเป็นสไตล์ pressing นะครับคริสเตียโนโรนัลโดครับเบิร์นวันทูมาเป็นคนที่ต่อบอลไวครับแล้วจ่ายให้เนเน่ครับเนมายิงไกลจังหวะนี้ครับติดเซฟของปีเตอร์เช็คครับ ก็ค่อนข้างที่จะเล่นดีเลยนะครับสำหรับแฟนคลับคนนี้นะครับก็โหดนะครับผมบอกเลยเขาเล่นดีนะครับไม่ใช่ว่าผมอ่อนให้หรืออะไรนะครับผมเล่นเต็มที่แล้วนะครับผมผมพูดเลยนะครับผมไม่ได้อ่อนให้หรือว่าอะไรไม่ได้เอาคอนเทนต์ คนเรามีฝีมือนะครับผมก็ไม่ได้เก่งที่สุดในโลกอยู่แล้วนะครับผมแพ้มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับทุกคนก็เคยแพ้นะครับผมพูดเลย จ่ายมาครับ ขึ้นหน้ามาคามาวินก้าครับตัดบอลได้แล้วจังหวะนี้ครับจ่ายโอ้โหวีล่าครับตัดหลังไปครับแล้วบังบอลมาแล้วโอ้โหโดนแย่งเฉยครับหลุดมาซานโชครับแล้วจังหวะนี้เราเก็บบอลไม่ได้ครับแล้วคืนมาเมสซี่เมสซี่ปั่นโค้งๆลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ แต่วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันของเขาจริงๆนะครับเขาทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับผม แต่มาครับพักซิกวีราครับเป็นเกมของเราบ้างครับครึ่ง ครึ่งแรกนี่คือแบบเราโดนไปสองลูกแล้วนะฮะ ดูวิเบคแฮม ออกข้างมาครับโรนัลดินโญ่ครับแบ็คแฮม เนย์ม่าครับโรนัลโดเขาค่อนข้างต่อบอลดีเลยนะครับเล่นบอลเร็วนะครับผมก็เป็นคนที่ นะต่อบอลค่อนข้างเก่งนะครับ มาครับเนย์ม่าขึ้นหน้ามาให้คามาวินก้าครับแล้วคามาวินก้าหลุดมาจังหวะนี้ปั่นนิ่มๆนิ่ม <laughs> คามาวินก้าครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เอ่อ เกมนี้นะค่อนข้างที่จะเดือดเลยนะครับผม ปีจะเช็คโยนยาวมาครับจังหวะนี้มงมาคามาวินก้าครับเมสซี่ เนย์ม่า โยนคลาฟเนย์ม่า เนย์ม่าพลิกมา แล้วจังหวะนี้ครับเนย์ม่าม้วนไปม้วนมาแล้วขู่หลอกมาได้ครับแล้วจังหวะจะยิงครับแหมติด ติดบล็อกครับผมโดนสกัดไปได้ครับ โรนัลดินโญ่ครับเนย์ม่าเนย์ม่าเลี้ยงมาด้วยความเร็วครับแต่บอลได้มาดินี่ เมสซี่ครับ โรนัลดินโญ่อีกครั้งหนึ่ง เนย์ม่าจ่ายมาติดแบ็คแฮมครับ ฝั่งเขาเป็นเกมสวนกลับของเขาน่า ไอ้นี่เลยนะครับผมแล้วหลุดไปครับจังหวะนี้เจอแล้วซานโชครับซานโชกินอะไรขึ้นมากระแทกกระแทกไม่หลุดไม่ล้มแล้วยิงโอ้ โอ้ลูกนี้ครับง่ายจัดๆเลยครับคือแบบ มันควรที่จะโดนเจ้าตัว แคมเบลผมกระแทกแล้วเสียหลักไปแล้วนะสำหรับซานโชนะซานโชจริงๆมันไม่แข็งขนาดนั้นนะครับแล้วแล้วที่ที่งงที่สุดเลยคือเหลี่ยมนั้นนะครับยิงเข้าไปได้ยังไงนะครับโอ้แล้วหลุดมาจังหวะนี้ซานโชครับเรียบร้อยครับ โดนไซก้อยนี่นะครับโอ้โห มันไหลครับมาสี่ประตูต่อศูนย์ครับ ครึ่งแรกครับโอ้โหโดนยับยับเลยครับแล้วแบบผมคนนี้แบบเนี่ยจ่ายบอลแบบไม่ทันครับโดนสวนมาอีกแล้วแล้วซานโชครับซานโชเลี้ยงกินไหนขึ้นมาล็อกลงไปเลี้ยงลงไปครับแล้วหลุดเลยจังหวะนี้ซานโชลูกที่สามครับโอ้โห ซานโชสามลูกรวดครับผม ก็ครึ่งละไอช่วงเมื่อกี้นี้ผมก็บังคับแบบ บีบสามตัวสองตัวเลยนะครับคือบีบทีเดียวนะครับแล้วมันหลุดเลยนะครับผม ก็เป็นความผิดพลาดของผมด้วยนะครับแล้วเขาก็นิ่งด้วยนะครับผมต้องเปลี่ยนฮาแลนด์ลงมาครับเพราะเนย์ม่าเล่น เอส เอส เล่นเล่นหน้าเป้าไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับผมผมว่า ผมไม่ถนัดครับก็เลยต้องเปลี่ยนหน้าเป้าอาชีพมาตัวหนึ่งครับ เอาฮาแลนด์ลงมาช่วยครึ่งหลังครับผม โอ้ต้องบอกนะว่าโดนยับเลยครับ ห้าศูนย์ แล้วนะครึ่งแรกนะครับผม ก็ผมเล่นเต็มที่นะครับผมบอกเลยผมไม่ได้อ่อนให้เขานะครับไม่ได้ แบบไม่ตั้งใจเล่นอะไรผมตั้งใจเล่นเต็มที่แน่นอนครับทุกเกมผมตั้งใจเล่นนะครับ แต่บอลได้ครับคามาวินก้าครับ ครึ่งหลังนี้ผมจะเน้นนิดหนึ่งครับ แต่บอลได้ครับ มาดินี่ เมสซี่ครับ จ่ายขึ้นมา เมสซี่ เดวี่ครับโอ้โหโดนตัดบอลไหมครับจังหวะนี้แล้วเขาจ่ายพลาดมาเมสซี่ครับผมก็จ่ายไม่ขึ้นเลยครับคือผมต่อบอลไม่ได้ครับ แล้วหลุดมาโรนัลโดยิงโอ้โหเกือบโดนครับระยะข้ามคานไปครับ ต้องบอกเลยนะว่าผมต่อบอลไม่ขึ้นเลยนะครับผมเล่นแบบโลกไปแล้วนะครับตอนนี้คือพูดตรงว่าโลกไปแล้วนะครับแต่ก็ยังพยายามบังคับหลังให้ให้ดีกว่าครึ่งแรกนะครับเพราะครึ่งแรกผมหลุดมากๆนะครับผม วิล่าครับเนม่าเนม่าครับ double touch มาสวยครับแล้วจังหวะนี้จะเลี้ยงเข้าไปเองครับวิล่าเมสซี่เมสซี่ตักขึ้นมาให้เนม่าแล้วโอ้โหบอลข้ามหน้าเนม่าไปนิดเดียวครับแหม มันไม่ใช่วันของเราจริงครับเกมนี้ครับ
They must set the right tone now and give themselves a foothold to get back into this.
ขึ้นหน้ามาครับซาน โชโรนัลโดครับ เมสซี่ ขึ้นมาแล้วซานโชอีกแล้วครับโอ้โหซานโชโคตรเร็วเลยครับทำไมตอนผมเล่นมันไม่เร็วอย่างนี้เนี่ยโดนกระแทกไปครับแล้วหลุดไปครับผมเนี่ยนะปกติซานโชจะเป็นแบบนี้นะครับคือโดนกระแทกโดนเบียดแล้วมันจะแบบเสียหลักเลยครับแต่ว่าไอ้รอบที่มันยิงเข้าไปยิงแบบโอ้มันมันมันไปของมันได้นะครับผมก็ต้องยอมจริงครับผม
That will annoy the manager.
มาวินก้าครับโอ้โหยังได้อยู่ครับ
They're making themselves too predictable.
ฮามาชิมาดินี่ครับ คาฟู เมสซี่ครับขึ้นหน้ามาโอ้เว้ยต่อไม่ติดครับ เมสซี่ ไปแคมครับจ่ายมาโรนัลโดครับเมสซี่
Plenty of points on the score sheet.
ซาน โชครับแล้วจังหวะนี้ยังไงซานโชอีกแล้วกวาดลานไม่ดีครับผม โอ้โหขึ้นเราขึ้นเกมรุกไม่ได้เลยนะครับ
Quite as much as he did then. A couple of his
เมสซี่โอ้โห double touch ไปครับแล้วนี่ไง double touch เหรอครับ <laughs> double touch ก็เสียบสิครับผม ไปแคมอ่าฮาแลนด์ครับคาฟู ฮาแลนด์อีกครั้งหนึ่งฮาแลนด์โอ้โห ไปไม่ได้เลยครับ บังคับหลังดีด้วยนะครับผมดัก one two ได้นะคนนี้เขาดัก one two เป็นนะครับ แล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหของหลังผมเพิ่งจะมาเล่นดีครึ่งหลังนะอันนี้ผมไม่ได้กดสไลด์เลยนะครับมันเป็นสไลด์ auto นะครับมันสไลด์เองนะครับ เนย์ม่าร์ครับ แล้วเมสซี่ตัดบอลได้ครับแคมมาวิงก้าครับ ฮาแลนด์ฮาแลนด์จ่ายมาวีเอล่าครับคืนฮาแลนด์ ฮาแลนด์จ่ายมาโยนคลาฟเมสซี่ครับเมสซี่จ่ายฮาแลนด์เอายังติดอยู่ครับแล้วเป็นยังไงครับจังหวะนี้โอ้โห ได้ฟาวครับแต่ว่าเราเล่นไวครับโยนคลัฟเล่นไวลักไก่และยิงครับเรียบร้อยครับโอ้โหตีไข่แตกครับอย่างน้อยไม่เกมศูนย์นะฮะ <laughs> ก็ขึ้นเกมไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ผมผมก็จะไม่ได้อ้างอะไรนะครับผมก็แค่บอกว่าเออแผนเนี่ยผมก็เพิ่งกลับมาเล่นด้วยนะครับก็เลยยังไม่ค่อยชินมือสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เล่นเต็มที่แล้วนะครับผม เปลี่ยนแรดฟอร์ดลงมาช่วยครับเปลี่ยนกลางเอาคามาวิงก้าออกก่อนครับ คามาวิงก้าไม่ค่อยฟิตนะครับผมเกมนี้ ผมเสียดายจังหวะยิงของคามาวิงก้าด้วยนะครับหลุดไปขนาดนั้นแล้ว ผมผมยิงแปรแบบเน้นๆแล้วนะปั่นแบบเน้นเลยอ่ะแม่งออกนะครับผม ตอนนี้ครับล้นมาถึงปีเตอร์เชคครับ
Make any further progress now.
มาให้กับแรดฟอร์ดแล้วฮาแลนด์ได้อยู่ครับฮาแลนด์ขึ้นมารอแรดฟอร์ดวิ่งมาแล้วแรดฟอร์ดหลุดมาจังหวะนี้ครับก็แปรนิ่มๆมาดีครับผมโอ้โหแต่ว่ามันก็ตามไม่ทันแล้วครับ ตามถึงตอนนี้ตามถึงสามลูกเลยนะครับผม ก็ยากแล้วนะครับที่เราจะกลับมานะครับมันคงไม่ทันแล้วนะครับครึ่งแรกผมเสียเยอะแล้วเสียง่ายด้วยนะครับผม โอ้จังหวะนี้ครับเสียฟาวล์โอ้โหน่าจะประมาณสามสิบหกหลานะครับสามสิบหก สามสิบเจ็ดหลาได้นะครับจังหวะนี้นะครับ ระยะนี้ด้วยนะครับผม โอ้เมสซี่ครับ เขาเปลี่ยนตัวนะเขาน่าจะยิงเลยนะครับจังหวะนี้ครับ เป็นเดวิดเบคแฮมครับโอ้โหแล้วระยะประมาณนี้นะครับถ้ายิงเข้านี่โคตรสุดเลยนะครับแล้วเดวิดเบคแฮมยิงมาครับโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหต้องยอมครับคือ ทุกอย่างเขาดีหมดเลยนะครับผมก็ยอมนะครับผมเกมนี้ ก็ผมก็ยับเป็นเหมือนกันนะครับผมหมายครับก็ยังมีโอกาสได้ยิงอยู่ครับขึ้นมาฮาแลนด์ฮาแลนด์พลิกไปจ่ายมาเมสซี่ครับเมสซี่ไม่ทันครับโอ้หลังเขาก็แน่นด้วยนะครับผม
He'll never hit another as well in his whole career.
ก็แพ้ไป ตามระเบียบแน่นอนครับ ทดสี่นาทีครับเวล่า
Mateus.
จ่ายขึ้นมาครับเวล่าให้มาที่ฮาแลนด์เมสซี่โอ้โหจ่ายไม่ทันครับ
Referee has just said play on.
โอเคก็แพ้ไปครับเป็นหกประตูต่อสองครับผมอันนี้ต้องบอกนะครับว่าผมผมย้ำย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะผมไม่ได้อ่อนให้เขาเพื่อเอาคอนเทนต์หรือว่าอะไรนะครับ คือเขาเก่งด้วยฝีมือของเขาเองนะครับผมแล้วก็
Well, the surprising thing is
ผมก็ เล่นได้เท่านี้จริงๆสำหรับแผนนี้นะครับก็ไม่ถนัดแผนนี้สักเท่าไหร่รู้สึกว่า
the centre
แผนนี้กับแผนที่ผมเล่นอย่าง ไอ แผนปารีสเก่านะครับทูเคิลอันนั้นมัน เอ เอ็ม เอฟ มันจะอยู่ตรงกลางมากกว่านี้นะครับอันนี้มันออกด้านข้างซะส่วนใหญ่นะครับผมก็เลยยังไม่ชินมือนะครับผมก็ ยังไงก็คือแพ้ก็คือแพ้นะครับผมก็ยอมรับอยู่แล้วว่าความพ่ายแพ้มันเกิดได้กับทุกคนนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งที่สุดอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้อ้างอยู่แล้วไม่ได้แบบเฮ้ยแพ้เพราะว่าอย่างนู้นอย่างนี้ผมก็ไม่อ้างเพราะทุกคนมันก็แพ้ได้ทั้งนั้นนะครับ ก็มาดูไฮไลท์กันนะครับผมนี่นะครับโอ้ลูกนี้โรนัลโดหลุดมาได้แบบโอ้โหตัดหลังกองหลังผมมาแบบง่ายๆเลยนะ ดูจังหวะครับ จังหวะนี้ใจเข้ามาปุ๊บโรนัลโดครับพลิกมาแล้วโอ้โหแคมเบลเหวอไปเลยครับแล้วโรนัลโดหลุดมาได้ยิงจ่อๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ ลูกนี้ครับผมเจดอนซานโชครับโดนเบียดโดนกระแทกโดนเบียดโดนกระแทกหลุดไปแล้วยิงโอ้โหมุมไม่มีครับแต่ยิงได้ครับปีเตอร์เช็คปิดมุมไม่ดีเฉยนะครับผม โอ้คือแบบ จังหวะแบบนี้นะผมไม่เคยยิงได้เลยนะลูกแบบนี้นะครับ เนี่ยโดนโดนกระแทกแบบโอ้สามครั้งอ่ะไม่เป็นอะไรเลยครับแล้วยิงมุมแบบ ปีเตอร์เช็คมันปิดอยู่นะครับผม ก็เรียบร้อยครับลูกนี้ครับโอ้โหเลี้ยงแหวกมาแล้วไปเองครับแล้วหลุดมาดีดด้วยก้อยครับก็เรียบร้อยไปครับความเร็วของซานโชครับ แล้วก็เป็นความผิดพลาดของกองหลังผมด้วยนะครับรอบนี้คือบอกเลยนะว่าแคมเบลผมเข้าบอลพลาดหลายรอบมากนะครับซึ่งเป็นผมเองแหละที่บังคับนะครับผม จากมาครับโยนครับลูกนี้ครับลักไก่ครับแล้วยิงไปเลยครับผมก็ แหมธรรมดามันบุกไปเข้านะ ถึงจะได้ครับลูกลักไก่ครับ มีลูกหนึ่งครับผมฮาแลนด์ครับหักมาจ่ายกับแรดฟอร์ดครับเขาเป็นคนที่เข้าบอลเร็วมากเลยนะครับแล้วก็ ปิดมุมดีกันวันทูดีด้วยนะครับโอ้โห เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับแฟนคลับคนนี้ครับ ยิงแบบไม่ไว้หน้ากันเลยนะครับผม <laughs> เละไปตามระเบียบครับแล้วลูกฟรีคิกนี้คือสุดยอดเลยครับ แบ็คแฮมครับระยะอย่างไกลครับยิงเข้าไปเฉยครับ เรียบร้อย โอเคผมเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าแพ้ชนะผมลงหมดนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบผมก็คงรอด่าผมอยู่แล้วว่าผมอ่อนผมกากนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็สิทธิส่วนบุคคลครับคุณชอบแบบไหนคุณทำอะไรไปก็แล้วแต่คุณผมไม่ได้ห้ามไม่ได้ว่าครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมันมากเกินไปผมก็จะแบนออกจากช่องนะครับโอเค ranking ผมก็ตกไปสิบสามแต้มนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับวันนี้ก็ แรงตกอีกแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม